ชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวพระอังคารโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวราศีสิงห์ไป สี่สิบห้า วัน นะครับดวงชะตาในช่วงตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนไปถึง สิบแปด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวอังคารนั้นนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะโคจรเล็งกับพระเสาร์ด้วยนะครับแล้วอยู่ในเรือนของพระอาทิตย์เป็นคู่ศัตรู ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องระวังมีเรื่องอึดอัดใจกับเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนร่วมงาน นะครับคนที่สนิทสนมใกล้ตัวเนี่ยอาจจะมีการขัดแย้งกัน นะมีญาติเจ็บป่วยก็ได้นะครับนะรวมไปถึงว่าจะมีปัญหากับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมบ้านเพื่อนร่วมงานหรือว่ามันจะมีคนใกล้ตัวที่สุดให้เรื่องจุกจิกใจมีปัญหากัน จะแปลอีกอย่างหนึ่งว่านะครับในช่วงนี้เนี่ย จะมีเรื่องน่าเบื่อเกิดขึ้นกับชีวิตได้ด้วยนะครับอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยจะมีเพื่อนบางคนที่ไม่อยากพูดคุยหรือติดต่อติดต่อมาทางโลกออนไลน์คุณได้เจอได้พูดคุยกับเพื่อนบางคนทางโลกออนไลน์หรือได้ดีลงานกับใครหรือพูดอะไรบางอย่าง ไม่มีกิจกรรมบางอย่างกับคนใกล้ตัวแบบลับๆมีเรื่องลับลมคมในร่วมกับคนในครอบครัวหรือบุคคลในสายเลือด มีกิจกรรมลับๆมีกิจกรรมไม่เปิดเผยมีกิจกรรมที่ต้องซุบเงียบเพื่อทำอะไรบางสิ่ง นะเกิดขึ้นนะครับมีกิจกรรมบางอย่างที่คุณต้องปกปิดไว้โดยไม่ได้บอกให้คนใกล้ตัวล่วงรู้ก็ได้มีคนใกล้ตัวคุณเนี่ยนะครับมีเรื่องลับลมคมในกับคุณมีญาติของคุณมาโกหกคุณมีคนในครอบครัวคุณมีกิจกรรมลับลมคมในบางอย่างนะเกิดขึ้นก็ได้นะนะครับนะก็ที่ช่วงนี้ไอ้ดาวเสาร์เนี่ย เล็งมาที่ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนสหัชชาเนี่ยอาจจะมีเรื่องยุ่งยากกับคนใกล้ตัวนะนะครับก็อาจจะเกิดได้บ้างนะครับแต่ว่าถ้ามีญาติเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็แก้เคล็ดดวงชะตา ดวงดาวเนี่ยนะครับยังมีดาวพระอาทิตย์โคจรในเรือนการงานร่วมกับดาวพระพุธเป็นเกษตราธิบดี เกษตรพุทธหยุดเล่เมถุนกันช่างจำนันแจ่มแจ้งแถลงไข โคงกาบฉันนั้นเล่าก็เข้าใจปัญญาไวช่างคิดประดิษฐ์ดีดาวพุธเดินแบบนี้แล้วจะเข้าจุดลาภะหลังวันที่สี่กรกฎาคมด้วยฉะนั้นแล้วต้องบอกว่านับจากนี้ไปในในช่วงก่อน สิบแปด สิงหาชาวลัคนาราศีกันเนี่ยก็มีโอกาสมีโชคลาภทางการงาน มีโอกาสเกิดสิ่งที่ดีทางการงานเกิดช่องทางรายได้เพิ่มช่องทางรายได้เสริมมีโอกาสที่จะ การงานเป็นลาภผลเป็นผลประโยชน์เช่นคุณทำอะไรคุณค้าขายอะไรคุณก็ขายได้ขายมากขึ้นอะไรลักษณะนั้นได้นะครับหรือคุณทำแล้วมันมีคนมาชื่นชมผลงานคุณนะผลงานบางอย่างหรืองานบางอย่างก่อเกิดเป็นความสำเร็จบางท่านมีช่องทางรายได้ มากกว่าหนึ่งช่องเกิดขึ้นกับดวงชะตา นะแปลว่าคุณจะแต่งกับงานวิถีชีวิตผูกติดไปกับงานหรือคุณจะคิดงานใหญ่คิดโครงการใหญ่ช่องค้นหาช่องทางรายได้ใหม่ๆก็เกิดขึ้นได้ตัวคุณเนี่ย จะแต่งกับงานนะนะนะครับก็เกิดขึ้นได้ ไม่มีงานก็คิดเรื่องงานจะพยายามพางงานขยันทำงานหรือวิถีชีวิตมันทำงานอยู่มันผูกติดไปกับงาน จะแปลอีกอย่างหนึ่งว่าท่านใดที่ทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจไม่มีหน้าร้านนะครับธุรกิจลับๆธุรกิจที่ไม่ถูกต้องมากนักกลับเป็นคุณให้กับดวงชะตา นะครับมีดาวการเงินโคจรไปสู่เรือนวินาศร่วมกับดาวพระอังคารเป็นคู่มิตร ก็แปลว่า มันจะแปลว่าคุณอาจมีโอกาสใช้เงินบางอย่างออกไปแบบลับๆไม่เปิดเผย ให้คนใกล้ตัวคนในครอบครัวหรือแฟนคุณรู้หรือมันจะมี โอกาสใช้เงินใต้โต๊ะนะครับ ใช้เงินไปกับถูกสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากนักก็เกิดขึ้นได้ได้ซื้อของบางอย่างที่ โลกออนไลน์มากขึ้นก็ได้นะคุณอาจจะมีการสั่งของออนไลน์มากขึ้นหรือว่ารวมไปถึงว่าจะมีกระเป๋าสตางค์หายของมีค่าหายเงินหายก็เกิดขึ้นได้ จะมีผู้ใหญ่ผู้ชายนะครับ ติดต่อเข้ามาหาคุณแบบลับๆไม่เปิดเผยและคุณจะมีเรื่องขัดแย้งหรือมีปัญหามีเรื่องจุกจิกใจบางอย่างจากผู้ใหญ่เพศชายก็เกิดขึ้นได้ด้วย ในดวงดาวเนี่ยนะครับจะมีการเดินทางไกลมีการจรลีไปไกลถิ่น เกิดขึ้นกับชะตา นะครับ มีการเดินทางไกลกระทันหันแบบนี้ก็ได้นะในดวงเนี่ย แล้วก็ท่านใดที่ ราศีกันเนี่ยคือมันจะมีดาวเสาร์เนี่ยโคจรเล็งกับดาวพระศุกร์ขั้นใดที่มีบุตรบริวารมีลูกน้องเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายไปกับลูกหลานเด็กลูกน้องสัตว์เลี้ยง ถ้ามีสัตว์เลี้ยงผมอาจจะมีรายจ่ายกับบริวารค่อนข้างเยอะบริวารเจ็บป่วยก็ได้หรือมีเรื่องอึดอัดคับใจเกี่ยวกับบริวารเกิดขึ้นได้บ้าง คือดาวอังคารไปเล็งกับพระเสาร์พระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับมีเรื่องไม่พอใจก็ได้หรือว่ามีเรื่องให้จุกจิกใจหรือมีปัญหากับบริวาร หรือในช่วงนี้มันมีโอกาสที่จะ บริวารเจ็บป่วยอะไรลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้มีการปะทะกับญาติกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งบริวารเกิดขึ้นได้ก็ต้องระวังตรงนี้มีบริวารถือดีอะไรแบบนั้นเลยนะก็เกิดขึ้นได้แปลว่าสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยลูกหลานเจ็บป่วยก็ได้ มีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับบริวารนะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบริวารแบบนี้ได้ จะแปลอย่างหนึ่งว่ารายจ่ายจะเยอะนะครับบางท่านจะมีรายจ่ายเก่าๆหรือท่านใดที่รอการเสียเงินไปกับลูกน้องถ้ามีลูกน้องนะแก้ดวงชะตาหรือเสียเงินไปกับการลงทุนเสียเงินเอาเงินไปหมุนอย่างเงี้ยเอาเงินไปลักษณะจ่ายไปปุ๊บเพื่อหมุนไปสร้างธุรกิจสร้างงานอะไรอย่างเงี้ยก็ดีมันแปลว่าคุณจะมีคนมาสนับสนุนทางการเงินคุณจะได้เงิน ท่านใดที่รอการสนับสนุนทางการเงินจากคนใกล้ตัวก็จะได้มาแต่ดาวพระศุกร์อยู่ตรงนี้ก็จริงบางท่านจะแปลว่าได้เงินเก่านะนะครับได้เงินเก่าก็ได้จะมีรายจ่ายไปกับสุขภาพของตัวเราคนใกล้ตัวมีญาติมาเกี่ยวพันกับเรื่องเงิน นะครับไม่ทางตรงก็ทางอ้อมมีการเสียเงินไปกับญาติเพื่อนฝูงมิตรสหายรวมถึงเสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเราหรือคนใกล้ตัวสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแก้ดวง ถ้ามีการเสียเงินไปกับการเดินทางการลงทุนอย่างเงี้ยแก้ดวงชะตาได้ด้วย อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับเป็นช่วงห่วงของดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นจุดมรณะ ไปหนึ่งปี นะครับช่วงนี้ท่านใดที่มีคู่ คู่คุณจะเจ็บป่วยก็ได้หรือคู่คุณ คู่คุณกับคุณเนี่ยนะครับจะวุ่นวายจะโฟกัสเรื่องงานจนไม่มีเวลาใส่ใจกันก็ได้ นะหรือว่าจะแปลว่า ท่านใดที่คู่อยู่ไกลๆนะจะดีช่วงนี้ ไม่ฉะนั้นแปลว่าคู่คู่คุณจะรักษาสุขภาพ มากขึ้น ก็เกิดขึ้นได้นะครับระวังทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยถ้ามีคู่นะครับหรือบางท่านจะเกิดคู่กรณีคู่ความคู่ขัดแย้งเกิดขึ้นได้ดาวคู่เป็นพินทุบาทไปปีหนึ่งนะถ้ามีนี่ หุ้นส่วนอย่างเงี้ยระวังแตกแยกมีปัญหาหรือเกิดคู่กรณีคู่ความระวังถูกโกงถูกเอาเปรียบนะหนึ่งปีเนี้ย นะครับหรือว่าจะแปลว่าบางท่านที่บางท่านจะมีการโอนหลักทรัพย์ขายหลักทรัพย์รอขายหลักทรัพย์รอขายบ้านรอขายรถรอโอนหลักทรัพย์ นับจากนี้ไปเนี่ยนะครับมีโอกาสภายในหนึ่งปีนี้ อย่างช้าที่สุดบางท่านได้มรดกนะได้ของเก่า ได้ทรัพย์สินบางอย่างนะครับ เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นได้ด้วยเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นราชาโชค อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับ เป็นช่วงบางท่านจะมีพ่อไม้ ต่างชาติต่างภาษานะครับคนผ่านการมีคู่มาแล้วเข้ามาเกี่ยวพันนะสำหรับคนโสดก็ต้องค่อยๆดูกันไปนะ สำหรับคนมีคู่ก็ ช่วงนี้อาจจะมีรักลับๆมันจะแปลอย่างนี้ก็ได้คุณจะมีรักลับๆก็ได้จะเกิดขึ้นกับชะตา อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับระวังรายจ่ายให้มากก็แล้วกันในช่วงนี้นะครับนะสำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มลับเป็นกลุ่มเลขมงคลนะเป็นกลุ่มจะมีเลขมงคลให้คุณทุกวันเลย ล่วงหน้านะครับ นะแล้วก็ อ่ามันเข้ามาอันนี้เพิ่งเปิดนะเป็นกลุ่มใหม่เพิ่งเปิดเข้ามาห้าครั้งติดแล้วนะครับเข้ามาห้าครั้งติดจนถึงวันนี้ นะครับท่านใดอยาก จะเข้ากลุ่มลับ วี ไอ พี นะลิงก์ไลน์ด้านล่างหรือลิงก์หน้าช่อง TikTok นะครับอันนี้เป็นกลุ่มลับเลขมงคลและมีวิธีการเสริมดวงให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะมีอีกศาสตร์หนึ่งนะครับ คือดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะนะครับต้องเข้าใจนะอันนี้เป็นการดูโดยรวมสำหรับท่านใดอยากจะ ไม่อยากดูคือแนะนำไม่ต้องดูโดยรวมอ่ะถ้ามันไม่ตรงอ่ะเพราะว่าอันนี้เขาทายโดยรวมนะนะครับเป็นดูเป็นแนวทางเฉยๆอยากให้มันชัดๆเนี่ยต้องไปจองคิวดูดวงนะไปต่อคิวนะครับเอาดวงวันเดือนปีเกิดคุณเวลาเกิดคุณมาดูนะครับดวงคนเราไม่เหมือนกันตั้งแต่โบราณตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเนี่ยเขาศึกษาโหราศาสตร์กันจริงจังมากเป็นยุคที่โหราศาสตร์เฟื่องฟูเขาจะรู้ว่า ตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าเนี่ยเขาเอามาอธิบายชีวิตโดยใช้หลักการอุปมาอุปไมยเท่านั้นไม่ได้มีผลกับชีวิตแบบนั้นนะแต่ว่าเป็นการอุปมาอุปไมยว่าเบื้องบนเป็นเช่นไรเบื้องล่างก็เป็นเช่นนั้นฉะนั้นแล้วเนี่ยโบราณเขาจะรู้ว่าวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแตกต่างกันไปเนี่ยนะครับดวงคนเราก็จะแตกต่างนะครับท่านก็เลยมีเครื่องรางหนึ่งเครื่องรางเสริมดวงชะตาเป็นยันสุดขลังนะครับเป็นยันที่หาตำแหน่งดวงดาวในท้องฟ้าแล้วเอา วันเดือนปีเกิดมาเขียนล้อมรอบด้วยพุทธศาสตร์มีวิธีการลงอักขระแบบพุทธศาสตร์ไม่ได้นั่งวาดอย่างเดียวไม่ใช่ของสวยงามเป็น ของเครื่องรางสายพุทธคุณนะครับแต่ไม่ใช่ไสยศาสตร์เป็นลักษณะเหมือนพระเครื่องเอามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจยันนี้เป็นยันประกอบด้วยสองศาสตร์คือพุทธศาสตร์และโหราศาสตร์เนี่ยมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะผมเขียนให้หลายท่านผมเขียนให้ตัวเองก่อนแล้วมีเรื่องดีๆกับผมเขียนให้หลายท่านเกิดเรื่องอัศจรรย์ ก็เลยเอามาบอกต่อนะ อย่างผู้หญิงท่านนี้นะครับเขา ให้ดูเป็นวิทยาทานนะ เขาอยู่ต่างประเทศเขาบอกทรมานมาสามปีเนี่ยเขาบอกเขาบูชายันนะว่าคุณได้รับเงินเสน่หามาสี่ล้าน ถูกหวยสามงวดขอบพระคุณอาจารย์ที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายันนวคุณให้คุณจริงๆนะนี่เขาส่งบัญชีออมทรัพย์มาเนี่ยสามล้านกว่า ซึ่งบัญชีอ่าคือเขาบอกเขาทรมานมาหลายปีอ่ะทีเนี้ยเขาใช้หนี้ไปหนึ่งล้านเขาเหลืออยู่สามล้านนะครับเขาก็เลยเชื่อมาก นะครับแล้วก็ มีหลายท่านก็เกิดเรื่องดีๆบางคนเป็นข้าราชการเนี่ยโดนโปรโมทได้ขั้นได้ตำแหน่งเพิ่มเลยนะครับในปีนั้นบางคนเนี่ยขอเขียนย้ายมาหลายปีนะบูชายันเนี่ย ก็ได้ย้ายสมใจนะครับในปีนั้น บางคนเนี่ยท้องสมใจปล่อยบุตรมาห้าปีแบบเนี้ยบางคนกิจการไม่ดีได้ยันไป เกิดแบบสิ่งใหม่ๆนะครับพลิกธุรกิจใหม่ขึ้นมานี่ก็มีนะนะครับบางคนได้โครงการใหญ่งานใหญ่มันแล้วแต่เหตุนะครับแล้วแต่คนนะนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเครื่องรางเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเป็นเครื่องรางโบราณเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับเอาไว้ห้องพระเอาไว้ที่สูงก็ได้นะครับเอาบูชาในบ้านเรือนนะท่านใดอยากได้ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างหรือลิงก์หน้าช่อง TikTok นะครับนะก็นะท่านใดอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะนะครับห้างวด ติดแล้วนะครับนะอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะเป็นเลขมงคลเลขเด็ดนะไลน์ worayano สามลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะครับแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับนะก็มีค่าลงทะเบียนเข้ากลุ่มนะครับวันนี้สวัสดีครับ